เนื่องจากก็มีการฟังนะครับในเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆการให้สัมภาษณ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะจากทางอดีตขั้วอำนาจเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิษณุก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ก็ดี ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าณวันนี้เนี่ย เราเข้าสู่เดือนใหม่คือเดือนมิถุนาแล้ว แล้วก็ผ่านมานะครับ สองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับจากการเลือกตั้ง เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับที่ผ่านมานานขนาดนี้ เรายังไม่เคยได้ยิน คำพูดแสดงความยินดี กับผู้ชนะการเลือกตั้ง จากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยแม้แต่น้อย เรายังไม่ได้เห็นนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ของรัฐบาลชุดที่แล้ว ที่จะต้องมีการ เก็บข้าวของนะครับออกจากที่ทำงาน ส่งมอบงานนะครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของการส่งมอบงานเพื่อให้กับรัฐบาลใหม่ ทั้งๆที่ผลของการเลือกตั้ง มันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่า ผู้ที่เคยเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อไปในชุดนี้ และก็ต้องบอกต่อไปว่าสำหรับพรรคก้าวไกลซึ่งเราก็มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการตั้งทีมคณะทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า transition team เนี่ยนะครับ เราก็มีการเตรียมความพร้อมต่างๆแต่เรากลับไม่เห็นความพร้อม ของ แล้วเลย ซึ่งถ้าเกิดเรามองนะครับในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยในหลายๆประเทศเนี่ย โดยปกติเมื่อรัฐบาลเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมีผลการเลือกตั้งที่อาจจะทำให้รัฐบาลชุดเดิมไม่ชนะเลือกตั้งเนี่ย สปิริตที่สำคัญ คือการแสดงความยินดีครับ สปิริตที่สำคัญของผู้ที่เคยเป็นรัฐบาลคือการแสดงความยินดีกับผู้ชนะที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน แต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับเราก็เห็นท่าที ของพลเอกประยุทธ์ที่ผมคิดว่ามันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นั่นก็คือการหวังส้มหล่น จากรัฐบาล ของพรรคก้าวไกลและหวังว่าตัวเองจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ดังนั้นครับผมคิดว่ามันคงไม่สายจนเกินไป ถ้าสุดท้ายเราจะได้ยินจากปากของพลเอกประยุทธ์ ว่า ยอมรับความพ่ายแพ้การเลือกตั้ง เพื่อทำให้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาล มันเป็นไปอย่าง ที่มันควรจะเป็นเหมือนที่หลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับเขาทำกันแล้วผมคิดว่าการที่ แสดงสปิริตแบบนี้ออกมานะครับมันคือการสร้างบรรยากาศที่ดีที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเปลี่ยนผ่านการทำงานเพื่อทำให้เกิดความราบรื่น ต่อรัฐบาลใหม่อีกด้วย ก็หวังนะครับเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเห็นสปิริตแบบนี้นะครับจากพลเอกประยุทธ์จากคนในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ เพื่อให้การทำงานของทุกฝ่ายมันราบรื่นต่อไปนะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชน ครับ ข้อแรกนะครับผมคิดว่าที่อาจารย์วิษณุหยิบยกในเรื่องของกรณี คุณหญิงพจมานใช่ไหมฮะ มาเปรียบเทียบกันเนี่ยว่ามันมีแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งซ่อมต่างๆเนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่ไปพูดถึงว่าข้อวิจารณ์แล้วกันนะจริงๆในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์มากมายที่ที่มันมีปัญหาในเชิงข้อกฎหมายอยู่ แต่ผมต้องบอกว่ามันคนละกรณีกัน ไม่น่าจะเอามาเทียบกันได้ อันที่สองผมก็ยืนยันอีกหลายครั้งนะครับเป็นครั้ง ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะว่า ในเรื่องของหุ้นสื่อหุ้น ไอ ที วี เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลเราได้มีการเตรียมความพร้อมไปหมดแล้วเราพร้อมที่จะต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วเราก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของทางการเมืองเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกัน ถ้า เเราดูจากช่วงเวลานะครับมันก็ปล่อยออกมาช่วงใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็คงหวังผลทางการเมือง เราก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรามีความพร้อมและเราเตรียมตัวไว้แล้ว ผมอาจจะไม่สามารถลงในรายละเอียดมากเนื่องจากว่าหลายอันนะครับหลายกรณีเนี่ยหลายหลายสาระเนี่ยมันเป็นการเตรียมการสำหรับการต่อสู้คดีนะครับดังนั้นผมอาจจะไม่สามารถพูดลงรายละเอียดได้มากแต่ยืนยันอีกครั้งว่าเรื่องนี้เราไม่ได้มีความกังวลอะไร แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ของอาจารย์วิษณุที่ออกมา ในการพูดเนี่ย ก็คือเพื่อชี้นำสวใช่หรือไม่ เป็นการชี้นำสังคมเพื่อที่จะหวังผลนะครับที่จะทำให้สวเนี่ยนะครับอาจจะเกิดความลังเลใจ และนั่นแหละครับมันก็กับ ที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือการหวังส้มหล่น ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเรามีการเลือกตั้งทุกอย่างมันกำลัง smooth ทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยแต่ทำไมนะครับถึงต้องใช้กระบวนการแบบนี้คำถามก็คือว่าทำแบบนี้ บ้านเมืองมันจะวุ่นวายหรือเปล่านะครับทำแบบนี้นะครับมันต้องเท่ากับเป็นการไม่เคารพต่อเจตจำนงของประชาชนที่เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ และผมก็ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าบางครั้งเนี่ย เราอย่าไป ให้ความสำคัญนะครับกับความกับเรื่องความเห็นทางกฎหมายของอาจารย์วิษณุมาก ในอดีตอาจารย์วิษณุอาจจะเป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์ที่มี นิสิตนักศึกษาให้ความเคารพในเรื่องข้อกฎหมายหลายๆอย่างแต่เราก็ต้องยอมรับว่าอาจารย์วิษณุไม่ได้ถูกทุกเรื่อง ผมยกตัวอย่างไม่ต้องอะไรมากเลยครับ เรื่องล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการออกพรกเพื่อเลื่อนบางมาตราในพรบอุ้มหายสุดท้าย สิ่งที่พวกเรายืนยันว่าการออกพรกมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ช่วยในเรื่องของการยืนยันเรื่องนี้ดังนั้นนะครับผมคิดว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยนะครับแทนที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับในลักษณะที่จะชี้นำสวแบบนี้เนี่ยควรจะบอกให้ทางพลเอกประยุทธ์มีสปิริตนะครับไปดูตัวอย่างจากประเทศอื่นนะครับแล้วนะครับช่วยกันนะครับเตรียมตัวในเรื่องการของการเก็บของเข้าของออกจากทำเนียบแล้วส่งมอบงานนะครับให้กับรัฐบาลต่อไปเพราะกระบวนการหลังจากนี้นะครับหลังจากที่มีการรับรองสวมีการเลือกประธานเลือกนายกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยเป็นไปตามกระบวนการนั่นเองนะครับ
คุณรังสิมันต์คะมองข้อเสนอของสวจเด็จยังไงบ้างคะกับการขอให้มีการเสนอให้มีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ก็ต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่าตั้งรัฐบาลแห่งชาติเนี่ย เท่าที่ผมฟังเนี่ยสวเจเด็ดก็จะติดปัญหาแค่เรื่องเดียว นะครับก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งต้องเรียนตามตรงครับว่า ผมยังนึกไม่ออกว่าเราจะไปทำกระบวนการแบบนั้นเนี่ยทำไม การจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติถ้าเอาแบบเชื่อแบบที่สวเจเด็ดว่าเนี่ยก็คือต้องไปยกเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตราอะไรต่างๆซึ่งพูดกันตรงๆผมคิดว่าประเทศไทยเราไม่ได้ไม่ได้ อยู่ในสถานะหรืออยู่ในสภาพที่จะต้องใช้เงื่อนไขแบบนั้น ผมยังเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าในการตั้งรัฐบาลที่พี่น้องประชาชนเขาอุตส่าห์มอบความไว้วางใจมาได้ให้กับเราได้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราเคารพมติมหาชนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรวันนี้สถานการณ์ของประเทศของเรานะครับไม่ได้เจอปัญหาหรือวิกฤตอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถตั้ง รัฐบาลหรือหรือหรือเดินหน้าในเรื่องของการยอมรับผลของการเลือกตั้งได้ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเป็นไปได้สวยนะครับวันนี้ประเทศไทยของเรามีทางออกผมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญหลายๆส่วนเนี่ยมันไม่ง่าย เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับหลายหลายประการเนี่ยนะครับมันยังเป็นอุปสรรคอยู่แต่สิ่งที่เราต้องการทำคือการคืนความปกติให้กับสังคมผ่านอะไรครับผ่านการยอมรับมติมหาชนที่ ได้เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งไปแล้วเมื่อเราตั้งรัฐบาลได้เราก็ค่อยๆแก้ถอดสลักอุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่ในสังคมผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรผมเชื่อว่าการเดินหน้าของประเทศของเราเนี่ยสามารถเดินได้ในทางกลับกัน ถ้าเราทำแบบที่สวเจเด็จว่าเนี่ย ผมไม่คิดว่าพี่น้องประชาชนจะยอมรับนะครับผมไม่คิดว่าเราจะเดินหน้ากันได้จริงดังนั้นเนี่ย ให้พรรคก้าวไกลได้ทำงานนะครับให้เราได้พิสูจน์ตัวเองถ้าพี่น้องประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับการทำงานของพวกเรานะครับในท้ายที่สุดการเลือกตั้งรอบหน้านะครับเราก็ไปต่อไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการที่มันนอกรัฐธรรมนูญไปใช้ใช้วิธีการที่มันไม่ได้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยประเทศไทยมันมีแต่วิกฤตซึ่งมันก็พิสูจน์มาแล้วในหลายๆครั้ง
มองว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองเพื่อบีบพรรคก้าวไกลหรือเปล่า
นะครับ จริงๆมันก็มีความพยายามทำแบบนั้นแต่ผมคิดว่าสวจเด็ดก็ไม่ได้ เป็นตัวแทนของสวทุกคน นะครับเราก็เห็นสวหลายๆคนที่ ออกมาสนับสนุนนะครับพรรคก้าวไกลเราก็เห็นสวหลายๆคนนะครับคือผมต้องเน้นย้ำนะครับสวจำนวนไม่น้อยนะครับที่เคยโหวตปิดสวิตช์สองเจ็ดสอง และผมคิดว่าวันนี้อุปสรรคของเราเนี่ยมันมีแค่เรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถปิดสวิตช์สองเจ็ดสองได้นะครับผมเชื่อว่าการเดินหน้าของรัฐบาลก้าวไกลไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
รองคะขออนุญาตค่ะ
เชิญเลยครับ
กรณีพรรคก้าวข้อบังคับของพรรคก้าวไกลข้อที่สองที่มีการเอามายกในเรื่องของการพ้นสภาพความเป็นสสอะค่ะอยากให้ลองชี้แจงว่าประเด็นเนี้ยข้อบังคับเนี้ยค่ะมันมีผลต่อสมาชิกพรรคไหมถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยคุณทิมเนี่ยถูกปรับจริงๆ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยมันมันดูต้องดูกฎหมาย อื่นด้วยนะครับมันจะมีพรปไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งและสสนะครับจริงๆผมไม่อยากจะลงรายละเอียดมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องที่เราต้องต้องไปว่ากันตาม ในเรื่องของคดีความนะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ยังไงไม่เป็นอุปสรรคกับการเป็นสมาชิกพรรคของของคุณพิธาอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราดูกฎหมายอื่นประกอบกันเนี่ยนะครับมันยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าในเรื่องของการเป็นสมาชิกพรรคของคุณพิธาไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของวันนี้ที่คุณพิธาจะไปพบกับทาง
เชิญครับ ขออีกรอบฮะ
ในส่วนวันนี้ที่คุณพิธาจะไปพบกับราชการท้องถิ่นนะคะที่มีการนัดพบกันก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าเหมือนเป็นการไปละล่ำละล้วงหรือว่าไปข้อมูลส่วนของราชการตรงนี้เรามองว่ายังไงบ้าง
จริงๆไม่ได้ละเล่าละล้วงอะไรเลยคือผมยืนยันว่าวันนี้เราแค่เตรียมความพร้อมในเรื่องของการการทำหน้าที่นะครับผลเลือกตั้งมันออกมาชัดเจนแล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะครับเป็นอ่าอย่างเช่นกกตรับรองก็ต้องรับรองกันไปใช่ไหมครับซึ่งก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่จะไม่ไม่สอดคล้องกับผลของการเลือกตั้งที่ออกมาแล้วก็วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราเตรียมตัวในเรื่องของการเป็นรัฐบาลซึ่งใช่ครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับมันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวและผมคิดว่าการพูดคุยการปรึกษากันเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าท้องถิ่นเขาก็ไม่ใช่ราชการแบบที่แบบที่เราเข้าใจกันนะครับดังนั้นเนี่ยการจะพูดคุยกับท้องถิ่นแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ตรงกันข้ามครับพลเอกประยุทธ์ต่างหากนะครับวันนี้ ท่านเนี่ยนับวันรอออกจากทำเนียบนะ ช่วยแสดงสปิริตหน่อยเนาะถ้าเกิดผมเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ควรจะ แสดงความยินดีนะครับกับคุณพิธาในฐานะที่เขาได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ช่วยนะครับแสดงออกมาบ้างว่าเตรียมตัวเก็บของออกจากทำเนียบอย่ารอส้มส้มหล่นนะครับ
เมื่อวานพลเอกประยุทธ์มีการพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยบอกว่าอาจจะเป็นไม่ ว่าจะแก้ไขจะมีผลต่อการตัดสินใจ ภาพรวมสวไหมครับ
คือตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันมีความพยายามในการชี้นำสวเยอะนะครับซึ่งผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังพยายามทำกันเนี่ยคือเรากำลังพยายาม เดินหน้านะครับเพื่อที่จะทำให้มัน เคารพนะครับต่อมติมหาชนเนี่ย ให้มากที่สุด ซึ่งเราต้องยอมรับว่าพอผลเลือกตั้งมันออกมาเนี่ยแน่นอนมันก็คงมีคนถูกใจและไม่ถูกใจแน่นอนสำหรับพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะยังคิดยังฝันอยู่ไม่รู้ไปปรึกษาใครนะครับว่าเอ้ยตัวเองอาจจะยังมีโอกาสกลับมาได้แต่ผมต้องเรียนตามตรงอย่างนี้ครับว่า ในในส่วนของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปว่ากันในสภามันก็ต้องไปว่ากันตามกติกาไอ้เรื่องสองเจ็ดสองที่สวมีอำนาจในการโหวตเนี่ยถึงที่สุดมันก็นับถอยหลัง คือมันก็เต็มที่ก็คือปีหน้าครับถ้าเกิดว่าคุณจะจะยื้อกันไปแต่คำถามคือประเทศชาติได้อะไรถ้าจะยื้อกันแบบนั้น แล้วผมก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า สองเจ็ดสองเนี่ยนะครับถ้าก่อนหน้านี้เราทำสำเร็จเราสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แล้วก็ปิดสวิตช์สองเจ็ดสองเนี่ยวันนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เดินหน้ากันตามปกติซึ่งก็มีสวหลายคนที่เห็นด้วยนะครับว่าสองเจ็ดสองเนี่ยมันควรจะเลิกไปได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรอนะครับให้สองเจ็ดสองเนี่ยมันไปหมดอายุขัยตอนปีหน้าทำไมเราไม่มาช่วยกันนะครับปิดสวิตช์สองเจ็ดสองตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ผมว่าประเทศไทยเดินหน้าได้นะครับส่วนในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไปคุยกันในสภานะครับพรรคก้าวไกลก็เสนอโมเดลถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เห็นด้วยในเนื้อหาบางส่วนของพรรคก้าวไกลอย่าเอาบางส่วนมาทำให้สุดท้ายไม่เอาทั้งทั้งหมดใช่ไหมครับก็ไปคุยกัน ของ ของนักการเมืองคนอื่น ประการใดผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ
คำถามวันนี้เป็นค่ะคิดว่าการที่พลเอกประยุทธ์จะยอมรับความพ่ายแพ้ของนโยบายมาตรา
คือ ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของสปิริต ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้า การเลือกตั้งนะครับแล้วเป็นพรรคก้าวไกลที่เป็นรัฐบาลเดิมเนี่ยแล้วเราพ่ายแพ้สิ่งที่เราทำซึ่งมันจะส่งผลนะครับทำให้เกิดความ smooth ของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยหรือหรือความราบรื่นของการเปลี่ยนผ่านคือการแสดงออกว่าเรายอมรับต่อมติของการตัดสินใจของประชาชน แล้วเราการการที่เราบอกว่าโอเคคุณเป็นคนที่ประชาชนไว้วางใจเนี่ยนะครับเรายอมรับผลเลือกตั้งตรงนี้มันก็จะทำให้องค์คาพยพต่างๆซึ่งอาจจะมีบางส่วนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขาเกิดความรู้สึกว่าเออมันมันมันถึงเวลาที่มันจะต้องเดินหน้าตามที่ประชาชนเขาได้ตัดสินเพราะถึงที่สุดนะครับการเลือกตั้งเนี่ยมันก็คือการทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับเป็นคนชี้ขาดนั่นแหละฮะว่าสุดท้ายรัฐบาลแบบไหนนักการเมืองคนไหนที่ที่ประชาชนเขามอบความไว้วางใจแล้วผมคิดว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านที่ smooth ที่ที่ราบรื่นนะครับต่อสังคมไทย
การเดินหน้าพูดคุยกับทางสวตอนนี้ไม่ทราบว่าได้ มีทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่ามีคะแนนเสียงที่เพิ่มขึ้น
เออผมว่าจะตอบลงในรายละเอียดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของคณะกรรมการที่เขาไปเจรจานะครับนำโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับในส่วนนั้นเนี่ยถ้าเชิงลึกนะครับอาจจะต้องถามคุณชัยธวัฒน์แต่ผมต้องเรียนว่าเราก็มีการพูดคุยนะครับอยู่เป็นระยะแล้วก็เท่าที่ผมทราบก็น่าจะดีนะฮะไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรนะครับ
ขอเรื่องครับไปเรื่องของตัวคณะคณะทำงานที่ตั้งภายใต้คุณคุณรังสิมันต์นะครับได้รับมอบหมายจากทางพรรคให้ให้ดูทางด้านไหนเป็นพิเศษ
ก็เท่าที่มีการพูดคุยก็คงจะเป็นมีสองเรื่องนะฮะคงจะมีเรื่องของยาเสพติด แล้วก็จะมีในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะฮะ
มีการพูดคุยกันไหมกับพรรคร่วมพรรคอื่นเขาได้
เออผมยังไม่ได้คุยนะครับแต่เดี๋ยวคงจะต้องมีการคุยกันเข้าใจว่าก็คงเป็นกระบวนการที่จะต้องมีการส่งรายชื่ออะไรต่างๆกันเข้ามาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคงได้เห็นกันว่าใครใครเป็นใครแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันนะครับ
ลองฟังนะคะตอนนี้มีกรณีนักร้องเตรียมที่จะยื่นกรณีที่อาจารย์ปิยบุตรมีการทวิตข้อความโพสต์ข้อความชี้นำพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเป็นการครอบงำพรรคก้าวไกลตามหลักการตามกฎหมายมันเป็นไปตามนั้นไหมหรือว่าทางทางตัวเองโต้แย้งกรณีนี้
คือผมคิดว่าถ้าจะบอกว่าครอบงำพรรคเนี่ยมันต้องมีมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีข้อเท็จจริงที่มากกว่าที่ที่ที่ปรากฏตามข่าวนะครับ คืออาจารย์ปิยบุตรนี่คือคนหนึ่งที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลมากเลยนะ <laughs> เราก็ต้องบอกเองตรงตรงไปตรงมาว่าเราไม่ได้ ทั้งเราและพรรคแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยไม่ได้มีความเห็นที่ตรงกันในทุกเรื่องวันนี้บทบาทของอาจารย์ปิยบุตรคือเขาเป็นประชาชนฮะ เขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับแต่เขายังมีสิทธิ์เลือกตั้งเขายังมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ดังนั้นเนี่ยการจะมาบอกว่าอาจารย์ปิยบุตรครอบงำพรรคก้าวไกลเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ายังไงฮะเพราะว่าก็เห็นมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลทำในลักษณะเดียวกันกับที่อาจารย์ปิยบุตรทำคำถามก็คือเราจะเรียกการกระทำแบบนั้นว่าเป็นการกระทำที่ครอบงำพรรคเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่เป็นธรรมต่อพวกเรานะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าบรรดานักร้องทั้งหลายที่ไปหยิบเอาเรื่องต่างๆนะครับมาใช้ในการร้องเนี่ยเจตนาของคนที่ร้องแบบนี้มีแค่เรื่องเดียวครับก็คือเขาต้องการทำให้พรรคก้าวไกลนะครับไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ต้องการที่จะเตะ ขัดขานะครับคุณพิธาเพื่อไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งผมยืนยันว่าข้อเท็จจริงหลายๆอย่างที่หยิบยกเอาเข้ามาเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงแล้วเราก็ได้มีการเตรียมการนะครับอยู่เป็นระยะนะครับในเรื่องของความพร้อมว่าถ้าเราจะโดนร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะต่อสู้ทางกฎหมายแล้วก็รวมไปถึงการดำเนินคดีนะครับกับคนที่อาจจะเรียกว่า ใส่ร้ายแล้วก็เอาเรื่องเท็จไปร้องด้วยนะครับซึ่งมีความผิดตามกฎหมายนะครับ
คุณลงคะเมื่อวานออกมารับการโพสต์ของคุณเป็นนโยบาย ของท่าน ลดกำลังพลต่างๆมีการตั้งข้อสังเกตว่านโยบายในเรื่องของพรรคก้าวไกลคนตั้งข้อสังเกตว่าลอกการบ้านของพรรคก้าวไกลมอง
จริงๆผมไม่ไม่อยากให้มันเป็นการมองเรื่องของลอกการบ้านอะไรเราไม่ได้หวงอะไรอยู่แล้วนะครับจริงๆการที่หลายๆฝ่ายออกมาเตรียมความพร้อมออกมาเห็นด้วยหรือเอาไปปรับใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางกลาโหมนะครับออกมาแล้วก็มีมีทิศทางแบบนั้นผมก็เชื่อว่าเราสามารถร่วมกันทำงานได้ผมเชื่อว่าเราสามารถร่วมกันโดยเอา เป้าหมายในเรื่องของการที่จะปฏิรูปกองทัพให้มันมีคุณภาพให้มีศักยภาพที่จะในเรียกว่าพร้อมนะครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยผมคิดว่าถ้าถ้าเรามีเป้าหมายแบบนี้ร่วมกันเนี่ยเราก็พร้อมทำงานร่วมกันซึ่งก็เริ่มเห็นทิศทางที่ดีนะครับของสภากลาโหมก็ต้องชื่นชมเขา ตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็คงยังต้องมีเรื่องที่ต้องทำ อีกเยอะนะครับในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะปรับปรุงจากเดิมที่เราใช้ในเรื่องของการเกณฑ์ทหารให้มาเป็นในเรื่องของการสมัครใจการเกณฑ์ทหารจะมีได้เฉพาะในกรณีที่มันมีภัยสงครามจริงๆนะครับไอ้แบบเนี้ยก็อาจจะยังต้องมีอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการปรับลดจำนวนกำลังพลนะครับเพื่อทำให้กองทัพภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชั้นนายพลก็ดีชั้นผู้น้อยก็ดีเนี่ยให้ภาพรวมมันน้อยลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันมีคุณภาพมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ที่เราต้องช่วยกันทำนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่า เมื่อเห็นทิศทางของของกลาโหมออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็น่าจะมีทิศทางที่ใกล้ใกล้กันมากขึ้นนะครับ มีเท่านี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ